เดี๋ยววันนี้มาลองเล่นเกมบน iPhone 8 ในปี สองพันยี่สิบห้า ดูกันว่ายังไหวหรือเปล่านะ ซึ่งเสียดายเลยนะครับ ก็คือ iPhone 8 เนี่ยไม่ได้รองรับอัปเดตแล้ว แต่ก็จะมีรุ่นที่เป็นรุ่นแนะนำเลยก็อาจจะเป็น iPhone เอส อี สอง อย่างน้อยๆก็สัก หนึ่ง ปีเนี่ย น่าจะยังได้ลองอัพอัปเดต iOS สิบเก้า สเปคคร่าวๆเลยนะครับผมจะเป็นหน้าจอ สี่จุดแปด นิ้วนะครับ แล้วก็แรมสอง ถ้าเป็น แปด Plus จะเป็นแรมสาม จริงๆก็ไม่ได้ต่างกันมากนะ ต้องไปวัดผลกันในส่วนของการใช้งานแอป แล้วก็ ซี พี ยู ก็จะเป็นชิป Apple เอ สิบเอ็ด ใช้ทั่วไปโหลดแอปโหลดเกมก็ สองถึงสาม ปีขึ้นไปอยู่แล้ว นอกจากเรา อยากจะลองใช้แอปอื่นๆที่มันไม่รองรับแบบนี้นะครับ ก็อาจจะมีปัญหาหน่อย แบตเตอรี่อาจจะน้อยไปหน่อยนะครับ แบตประมาณพันกว่ามิลลิแอมป์ ส่วนการตั้งค่านะครับผมก็การตั้งค่าก็จะปรับ ตั้งค่าได้ประมาณนี้นะครับผมก็คือ พับ จี แพทใหม่ล่าสุด จะปรับตั้งค่าได้ประมาณนี้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ คือผมลองปรับสุดแล้วไม่ไหวสุดคือคือสุดของประมาณนี้นะ ก็คือ ไม่ไหวนะครับ เครื่องร้อนแหลก ก็แนะนำให้ปรับประมาณลื่นไหลหรือก็ เอส ดี ดีกว่านะครับ เพราะถ้าปรับพวก เอส ดี อาร์ พวกนี้มัน เล่นได้แต่ว่าเครื่องมันจะร้อนมากๆ Gyroscope ยังมีให้เราเปิดใช้งานเล่นอยู่นะครับ ไจโรสโคปนะครับผม เดี๋ยวไปลองเล่นให้ดูนะครับผม ส่วนใหญ่ก็แรงไม่สูงนะ เดี๋ยวจะเจอบอทสุ่มเจอบอทก็ขออภัยด้วยนะ ส่วนมากก็จะสุ่มเจอบอทค่อนข้างเยอะนะครับ จริงๆก็ไปลองเล่นมาก่อนแล้วนะครับผม ก็คือพอเล่นได้นะ พอเล่นได้ถ้าปรับประมาณนี้นะ หลักๆเลยก็ไม่ได้มีอะไรมาก เครื่องร้อนนะครับ แบตลดไว แล้วก็ตัวเครื่องนี้มันเป็นเครื่องอ่า Refurbished นะทุกคน เป็นเครื่อง Refurbished นะครับ พอเล่นเกมได้ หน้าจออาจจะมืดหน่อยๆนะครับ พอดีมันมีไฟสตูดิโอแล้วก็ไฟ บนห้อง อาจจะมีแสงสะท้อนนี่ก็ต้องขออภัยด้วยนะ แล้วก็มันเป็นเครื่อง Refurbished หน้าจอมันไม่ใช่หน้าจอแท้อะมันก็เลยแสง ไม่ค่อยดี แล้วก็ผมลดแสงหน้าจอลง iPhone เอส อี รุ่นใหม่นะครับ ที่ราคามันอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเก้าร้อย แล้วนะครับ ตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวมันก็ลงมาประมาณ หมื่นแปดพัน หมื่นเก้าพัน ถ้าเป็นมือสองก็ประมาณนี้นะทุกคน ใครที่แบบเฮ้ยอยากจะจัด iPhone เอส อี ที่เป็นรุ่นใหม่นะ ตอนนี้มือสองลงมาอยู่ที่ราคาประมาณ หมื่นแปดพัน หมื่นเก้าพัน แล้วนะครับ ส่วน iPhone เอส อี Gen สอง อ่า ราคาจะอยู่ที่ราวๆประมาณ สองพันเก้าร้อย ถ้าสภาพดีหน่อยก็ประมาณ สามพันเก้าร้อย เลยนะ
I need consumables.
ทัชสกรีนนะครับ ก็พูดถึงทัชสกรีนในเครื่องนี้มันเป็นหน้าจอ อ่า งานเกรดนะ แล้วก็เครื่อง Refurbish นะครับ ก็ยังพอทัชสกรีนได้ดีอยู่นะครับ ทัชได้ก็มีเวลาเดินนะครับ เวลาเดินอ่ะ หรือกว่ามุมมองมีทัชเพี้ยนนิดๆ เครื่องนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นเครื่องแท้มันก็ยังทัชลื่นอยู่ เครื่องแท้ยังทัชลื่นนะ แต่ถ้าเป็นเครื่อง Refurbish พวกนี้มันใช้งานได้นะครับ แต่ก็มีปัญหาค่อนข้างเยอะ Refurbish ที่ขายในแอปส้มแอป อ่า แอปส้มหรือแอปอื่นๆที่เขาขายกันแบบราคาไม่แพงแบบ สามสี่ พัน อ่า เมื่อก่อนเนี่ยผมซื้อมาหลักหมื่นเลยนะ เครื่องนี้นะครับ iPhone แปด Refurbished นะโอ้โห โห น่าจะบอทนะครับผม น่าจะสุ่มเจอบอทนี่ก็พอเล่นได้นะครับ เล่นได้ เหมาะสำหรับคนที่มีงบน้อยแล้วก็เน้นพกพา อาจจะมีแท็บเล็ตหรือ iPad อยู่แล้วก็ได้นะครับ มีกระตุกนะ มีกระตุกมีแหลกนะครับ โอเค ทัชสกรีนยังทัชได้อยู่ แต่ว่าเครื่องนี้มันเป็น Refurbished หน้าจอมันไม่แท้นะครับ แต่ถ้าเป็นเครื่องแท้ยังทัชสกรีนลื่นอยู่นะ แต่ว่า อ่า เครื่องที่ผมเคยลองอ่ะ มันเป็นมือสองนะครับ อาจจะมีทัชเพี้ยนเวลาเดินนิดๆละกัน นะครับ เวลาเดินนะครับ อย่างเครื่องนี้ก็มีทัชเพี้ยนเวลาเดินนิดๆนะครับ แต่ว่ากด skill กด กดปุ่มอ่ะ กดยิงต่างๆ ก็กดได้ปกตินะครับ มาลองเล่นเกม พับ จี กันให้ดูประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวแบตเตอรี่เดี๋ยวผมขึ้นเปอร์เซ็นต์มาให้แล้วกัน <laughs> ค่อนข้างลดเยอะ เพราะว่า อ่า เครื่องนี้มันเรียกว่าหลายปีแล้ว แล้วก็เป็นเครื่อง Refurbished สุขภาพแบต อ่า ก็ประมาณ แปดสิบ นะครับ เรียกว่าแบตเสื่อมด้วย ถ้าพูดถึงว่าปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ เอามาใช้ทั่วไปอ่ะ ยังไหวดูหนังฟังเพลงเล่นเกมได้นะครับ เกมก็อย่างพวกทั่วไป อาร์ วี พับ จี ยังได้อยู่ แต่ถ้าเป็นพวก อ่า เกนชิน อ่า เกมที่สเปคสูงๆเลยอาจจะเล่นได้แต่ก็ปรับต่ำหรืออาจจะไม่ไหวเลยนะครับ ถ้าเล่นนานๆนะ ส่วนมากเครื่องมันจะร้อนมากๆนะครับ แล้วมันจะทำให้เจออาการแหลกกระตุก